เอแนะนำอยู่แล้ว
จริงๆเคยไปดูพี่แบงค์เล่นด้วยแล้วก็จริงๆเคยไปหลังเวทีด้วยจริงๆก่อนหน้านี้เคยมีโปรเจกต์อันหนึ่งที่เราแบบว่าทำร่วมกันอะไรเงี้ยก็มีการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับลิเกค่อนข้างเยอะค่ะแล้วพอมาทำโปรเจกต์นี้ก็คิดว่าอาจจะต้องให้พี่แบงค์สอนร้องลิเกหรือว่าไปเล่นลิเกตามพี่แบงค์บ้างอะไรเงี้ย
ในมุมของการ research ยากไหมคะกับการทำงานกับลิเก
จริงๆก็ไม่ได้ยากมากขนาดนั้นเพราะว่าด้วยความที่ว่าลิเกอะค่ะในส่วนของนะตอนนี้มันเปิดกว้างมากๆกับสังคมณตอนนี้อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่ามีข้อมูลให้เราศึกษาเยอะแล้วก็เราก็มีแบบผู้เชี่ยวชาญด้วยอย่างพี่แบงค์เนี่ยก็ให้คำแนะนำ
อืม
ครับ
ฝั่งนู้นก็เป็นทั้งนักแสดงก็เป็นทั้งแบบ เรียกว่าแบบ
เจ้าของค่า
เจ้าของค่าย
ย
แต่ว่าก็
ก็จะเล่นเป็นตัวเองไหมคือจริงๆแล้วอะครับมันต้องดูที่บทบาทครับเพราะว่าปัจจุบันเรา เล่นซีรีส์แล้วเราถ้าเราได้รับมอบหมายมา
อืม
นักแสดงบทนั้นอะไรเงี้ยก็ต้อง ใช่ครับทำการบ้านเราถึงจะได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว character เนี้ยมันไปในทิศทางแบบไหน
อืม
มันมีแบบ ให้ story มันเสิร์ฟเป็นแรง
อืม
ใช่ก็ต้อง อ่านบทอีกทีหนึ่งแต่ว่าแน่นอนครับว่ามีเกี่ยวกับลิเก
อืม
ซึ่งมันก็ไม่ได้ไกลจากตัวผมมากเท่าไหร่ ไม่ได้ไกลเลยมันก็คือสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยครับแต่ว่าเราจะได้ เดินเรื่องดำเนินเรื่องแบบไหนเล่าเรื่องแบบไหน ก็ต้องรอชม
มีการเอาไปดูซีรีส์ของพี่